นี่นะ นี่นะ
โอ้ของแท้ครับของแท้เยอะได้วันละหนึ่งเออคนน่ะ
ออกขาไป
ปาดปาดปาดได้วันละหนึ่งเอาใส่ถังใส่ถังมันจะว่าได้สวัสดีครับวันนี้ก็ครบครับพญาเดงว่างามกันละพี่น้อง ช่องเดชายสารพาเลาะมันนี้สิพาผีพาน้องมาหาปูหาปลาหาอยู่หากินกับทีมงานพญาเดียบคนโก
สิไปสิไปยกเนี่ยยกยอยกยอ
ยกย่อยกย่อมานะพี่น้องหมุนไปแล้วโอ้นอนรถเดินรถไหม
พารอแต่ไห
ไปแล้วไปแล้ว
พารอหม่อง
ไปแล้วครับพี่น้อง
เงินเออมันจะว่าหาเงินหาทอง
เหยียกไกลอยู่ ไปแล
มื้อ้นี้พักผ่อนก่อนมื้อนี้เรียว่า
ว ไปแล้วโอ้ยโอ้ย
จอดห้องน้ำสายไงนี่ละ
จอดนี่จอดจอดนี่ละนี่ละไปแล้วจะไปทำงานทำการแล้ว นี่
ประกาศขายของ
อันนี้มา
เพื่อนใดอยากได้ก็น้ำสามาซื้อแล้วเนี่ยสามพัน
หน้าพญานายเอาละครับพี่น้องหลังจากที่ขี่รถมากักหลายหลายเพล่าแล้วครับก็มาถึง หนองทองใหญ่หนองทองกว้างหนองน้านายมาเบื้องน้ำน้ำหลายหลายพี่น้องเมืองบรรยากาศตรงไห้ตรงหน้าบ้านเฮา จากทีมงานเฮามื้อนี้วัน หยุดสุดสัปดาห์ครับพญาเดก็บ่ได้ไปขาขายแป้งนะครับก็พร้อมทีมงาน บ่ได้ลงหนองนี่แล้วพี่น้องนี่หนองนั่นก็บ่แม่นเพิ่นบ่ให้ หนองนี่ก็บ่แม่นเพิ่นบ่ให้ โอ้ยเป็นหนองพุ่นครับ พุ่นพญานายกับพญาเบียบ บางหนึ่งน้ำล่วง เออหนึ่งน้ำล่วง พุ่นกำลังเตรียมมุงเตรียมหยัง พุ่น บางหนึ่งนี่เสียงไหมซ้ำไหมไทยอยู่นี่ ไหมไทยน้ำลายเหย หนึ่งอะของแท้พุ่นอ่ะฟึดเออมาฮ้อน ทงใหญ่หนองนากวาง ไว้ในก่อนนะไอ้อัน หน้าตรงใหญ่เขาอังสางครับนี่ มามามา เสร็จสิครับนี่ก็เงาะครับมายกเงาะมันนี่ ยกเงาะยกเงาะ อันนี้ก็มีสวนอ้อยเงาะไอ้แง่ครับกับสวนของพญานาคเนี่ยแหละบอกฮุ้งคนก็งามงาม เออโอ้ยก็บอกบอกว่ามีไฟแล้วเนี่ย อันนี้เพิ่นล้อมลวดนะนี่นะ เพิ่นล้อมลวดไฟฟ้ากันงัวโอ้ย หลงไปถือของหันพี่น้อง เอามาหาปลากันลงน้ำ อ๋อพอยี่หนึ่งก็จะลงไปแล้ว นี่ครับพี่น้องมาเบิ้งช็อตเด็ดๆเขา
ตามวงนะ
เอาฝากไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าลงมาหนึ่งอยู่นั่นล่างนึงอ่ะ
เออหนึ่งอย่างก็ เอาละครับ
เหลือใจแต่ว่ามันยากเดียวกูเบิ่งแล้ว
นึกว่าแมันตื่นแต่แม่ได้พ่อก็ได้
บ่คือยากของตัวคือเก่า
ลูกล่างตีนบ่ทันเรียกบ่ทันได้เปิดหน้าเพราะสิเรียกกันยากแล้ว
เอาละครับนี่ละวิธีกันอันนี้ภาษาพื้นว่า
เอาเอาเอาออกนะลูก
ยงเยาะยงเยาะโอ้โหโอ้โหโอ้ไปแม่ลุงยับ
เกือบค่อยหอยน้ำนะหอยน้ำ
บอกหอยเชอรี่กันหลายครับโอ้หอยหอย
ลมรถจอง
เบิ่งครับ
จะปาก
เออจะปากแห้งให้เอาขึ้นมาก่อน
คือบางหนึ่งก็ใจจะเ
พ่นพ่นไปป้อง
นี่นะ
ยาวานอันนี้
โอ้ยเอาหนึ่ง
ยาวาผู้ชนะสิบทิศครับนี่ ได้ผู้ชนะสิบทิศบุเลี้ยงน้องมานี่บุเลี้ยงน้อง ไปใส่ก็ได้เว้าลัวเว้าลวงหาโทรศัพท์ห่างกับมันหมาน
ไฟไฟไฟ
เฮ้ยไฟ
ว้า
ดังแป๊บแป๊บแล้ว
นี่ก็เป็นลวดเป็นล้อมหัวไว้ครับว่าระวังแน่ก็ช็อตช็อตแน่แน่ละ
มีกุ้งกับมีหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเบิ่งนี่กินกุ้งเบิ่งก่อน
มามันล้วนน้ำกัน
โอ้ย
มันล้วนน้ำกันพี่น้อง
นี่เด้
ฮะ
กินกุ้งวะ
เบิ่งเบิ่งเอากินก็กินแล้วเนาะ
นั่นน่ะมันขาดเห็นบ่โอ้ยว่าจะ
โอ้เพีย
อ่าโหน่ะกินกุ้งดิบแซ่บแซ่บพี่น้อง
นั่นดอกออก
บุไล่เขา
หอยตัวซ้ำ
บักหอยเชอรี่ เออเนี่ยหอยเชอรี่สีทอง
เอาไว้
บักหอยเชอรี่นี่ก็เริ่มสิสูญพันธุ์แล้วครับเมื่อบักหอยเชอรี่มาอยู่ภาคอีสานก็เริ่มสูญพันธุ์
เอาออกก็ยังกินกุ้ง
มันเป็นสัตว์สปีชีส์
เออ
สันสันจะดึงสัน
เดี๋ยวนี้
เออล่ะ
โอ้โอ้โอ้ของแท้ของแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิลงน้ำเดี๋ยวเอามุงออกก่อน
เฮือออกกัน ไปเลย
เอาพอมุงออกก่อนระวังถอยมาถึงสายไฟเด้อ
ของก็เขาใส่สายไฟหันมันก็
หนึ่ง กูว่าแล้วมันช็อตกู
นั่น เอานั่นเอานั่น
โอ้
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่งกล้าจับปะ
โอ้ ฟาดฟาดฟาด
เอ้ยคนเหรอโอ้
เว้ย
ยคนน่ะ ว้าไหลลงน้ำมือเขา กะงูปลากะหลายหลายพี่น้อง ใช้ละถังละหนึ่ง
หนึ่ง
เอาเนื้อใส่ว่าหูหนึ่ง
หุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา เอาหนึ่งขาเออหนึ่งปลาคอใหญ่พุ่นเหรอ เออของแท้อุ๊บโอ้ใส่ดีๆระวังถ้าสายไฟละมันจะช็อต อันนี้งูปลาครับน้องบ้านพญเดียบ่กิน
ออกเนี่ยหอยนั่นนะออกคุณนะ
ใช่ไหม
เฮ้ยม่วงเดี๋ยวมัน
หอยเชอรี่
ไปอย่างนั้นหนองม่วง
มังดาวใส่มังดามัน
น้ำหอยนะ
ใส่มังดามันนะ
เออสิเทนี่แหละพวกน่ะกุ้งน่ะ
แต่ว่าแมงดาอยู่เสดอก
จาก มิตรว่าแมงดาแมงดา
ว่าในบักหอยไปไหนก็ได้หนองม่วง
มังดา
อีกย้อหนึ่งพี่น้อง
เก๋ดูนี่ถือกันเด้อ
ขาวขาวพี่น้อง
เด้อ
คนล่ะเบื้องของขาว
บอกแมวเนี่ย แต่ล่าง
ขาวพญานาคขาวขาวเป็นผู้สาวสำน้อยคน
ลูกล่างตีให้ตลอดห้องกากกากแล้วล่างแล้วเขาเ
ขาวขาวขาวเนี่ย
มันติดบอกดีๆก็บ่บอกดินะ เออพ่อ
หัวพญานาคก็เหลี่ยมเหลี่ยมมงมงโลโลด เอาละครับ ยอดที่สองยอดที่สอง ได้ต้มละลาหนึ่งตัวแล้ว เอามันเป็นปลาคอนเนาะเอาลากขึ้นมามันนี่ อึ๊บเอ้ยขึ้นมาครับการอยู่หากินเขาก็ลำบากตากดำแน่น้อยคนเออหนึ่งก็เกี้ยงครับได้คนฮึบ ร่วมแรงแข็งขัน เอาออกมาเนี่ย
โอ้เป็นตะปาดแห้งอันนี้
แล้ว โอ้ของแท้ครับของแท้เดี๋ยวได้วันละหนึ่งเออคนน่ะ
มันจะออกขาไปห้างเนาะ
ปาดปาดปาดได้วันละหนึ่งเอาใส่ถังใส่ถังมันจะว่าได้ ได้วันหนึ่งเอาระวังเลยหนึ่งเอ้ย ได้ไปได้ไป
โอ้อ้วนมันกินยังไง
อ๋อ หุ่นตัวนั้นก็ได้ดิโอ้ไหลไหลไง เอ้ย
เจ้าเจ้าสองตัว
หุ่นสองตัวมันทั้งหมด
ปิ้ง
เอานี่เอาลูกเหยียบจับใส่
โอ้ปลาไหลติดเลย
เออ เด่นตั้งงูหน่อยอย่างนั้นแหละเอาหุ่นน่ะ
กุ้งอะไรเนี่ยป่ะ
น้องพี่น้องตัวยังไงฮึบฮึบเอาโอ้ยออกแล้ววันนี้
เลยดิออกขาแล้วน้ำ เสียความพญายนายบ่
ฮึบ
หยอกว่านี่สิ หนูมันหยอกไปลงห้างคนมาหนึ่งคือน้ำจับได้แต่เบิ้งพญายนายเดี๋ยว
เอา เอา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  โอ้ยเนี่ยว่าเขาทำ
นั่นตายเลยบ่พญายนายตายไปแล้ว
อ๋อครับได้แล้ว สองตัวสามตัวแล้วครับพี่น้อง ปลาไหลใหญ่
กุ้งอะไรเนี่ย
อันนี้ก็หลังจากที่หาปูหาปลายงยอมมาแล้วเติบ อันนี้ง้อมายืนเบิ่งอยู่นี่พ่อแม่ยังเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งหมกหม่ำพญานายมานะ
อันนี้ปลาไปนี่ปลาขาวหางแดง
ยืนซากลากอยู่นะ บ่เคยเห็นหมกหม่ำจีละ วะน่ะเอา มาเบิ่งกับเบิ่งแนวหมกหม่ำพญานายน่ะสูก็เด้ จังบ่เคยเห็นนี่แหละ อันนี้เป็นเหาะเหาะที่สามแล้วครับพี่น้อง เหาะที่สามแล้ว
มีซีรีปีนี้พนักงานบ่ได้บ่ได้
หมกหม่ำพญานาย
น้ำร้านค้าเนี่ยมองมัน
มาหมูบนมาหมูบนเมื่อคืนเนี่ย
ฮะ ไปไปวันนั้นว่าไปลุ้นน้ำกัน
เขาไปไหน
เอาไปมัน มามั่ว
ใจของไผล่ะ
หมดแล้วเมื่อตะปีกายนี่
เสียงมุงขาด
คักแท้
เป็นทางไหน
ดึงรถเอาบ่ดึงนี่ขึ้นตี
โอ
เออปลาขาวไงปลาคอปลาเดี๋ยวอยู่นี่หมด
้ เออรอบนี้หมานครับพี่น้อง
ไอ้ย้อนตึงแหบ่ถึกหรอแม่
เฮ้ยเพี่ เดี๋ยว
ปลาคอปลาขาวพญามนตัวตัวเนี้ย มันตัวนึงอ่ะ
พญายน้อยใจเราเด้อพญายน้อยพญายน้อยหนาล่าแล้ว
เฮ้ยเอ้ ยพุ่นน่ะ
เบิดหนองแล้วปลากลัว
เทียบปลาคอ
โอ้โห
โอ้พี่พี่ไปยังปลา
ตัวนึงอ่ะ
ว้าว
ปลา
ขาวไงอ่ะวะน่ะ
แม่ปลาสลิดไง
ปลาคอ
เออ
ปลาขาว
เหมือนเรา เมื่อมีน้องได้หลายนี่ละผลงานของมือนี้ ไฮไลไฮไลมือนี้ของแท้เอ้ยหุ่นหุ่น ของแท้แน่นอน
บู๊ตัวน้อย ตัวน้อยลงน้ำนะลงน้ำนะตัวน้อยนะ
เดี๋ยว เออปลาควายอีกคนน่ะเอ๊ะเหมือนแท้ๆปลาไว้หน่อย
น้อยหนาลาแล้วน้อยหนาลาแล้ว
ปลาอันนี้เจ้าของน้องนาลาพี่น้องเห็นได้หลาย
กุ้ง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 
ปลาก็ว่าได้ซื้อเพราะบาทมีแต่ปลาเพิ่นลงมา ได้หลายรอบนี่
พอลงมาขึ้นมาลงซื่อๆเดียว
เอามือนี้มียาวติวะ
คน
น้องน้องแต่ขึ้นมานี่ไหม
หนึ่งหนึ่ง
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วเอาละพอแล้วพอแล้วพอน้อยว่าพอไปพอน้อย
เออ
พอแล้วติ
พอแล้ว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 
โอ้ หลายแล้วพนันพอน้อยว่า
ลาแล้วลาแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ปลาเกือบเต็มถังสีวงวงวงพี่น้องวง
เกือบเต็มนังสิ ปลาว่าได้ซื้อเพราะบาท
ปลานี่เป็นของกลางเป็นอันนั้น
เยี่ยมยอด
น้องของตัวกลาง
บ่ปลดไฟติแล้วเนี่ยตัวนี้บ่ทันได้ปลดไฟติ
อืม
เยี่ยมยอด
มึงอย่ามาหานี่เป็นของน้องนี่เป็นของไง
อืม
ทุกอย่างสิ
เออ
แล้วนี่แหละไปเก็บมาเถอะเลยหรอก มันมีใส่ผมค่อยๆเก็บเอา ตูมาเลย
ได้แล้วครับมันเก็บยาคือเก่าใส่นี่ไปเรียกเอาเลย
เอาตะปาออกก้อนแม่ไหม
นี่นะขวดนี่นะมานะ
บอกเอาตะปาออกต้องค่อยเก็บได้ไหม
ใส่ปลา ปลาอย่าง
ตอนมาฮอดบ้านแม่มารถ
เอารถแล้วรถเสียแล้วรถเราสิเฮ็ดดอกนะ
เสียรถต้องเฮ็ดดอก
เออ
เอาหนังใส่เอาใส่
คันผู้เพิ่นสิเฮ็ดก็เอาเสียเพิ่นรถเวียง
เสียเสีย คุณดึง
อย่าไปขัดขืนกันเอาละครับมื้อนี้ก็มาเบิ่งชมผลงานอันนี้ก็ ล้างเนื้อล้างตัวเข้าบ้านเข้าซองหาอยู่ทำอาหารแล้วครับพี่น้อง
อ่า เต็มหม้อกินเบิดห้อง
ผลงานของวันนี้หนึ่งจกขึ้นมาโชว์ตัวด้วยปลานี้ไง
ป้านเขาอย่างนี้
เนี่ย ปลานี้เนี่ยอุ้ยครับพี่น้อง สุดยอดสวยงาม คลิปนี้ก็พระเด็กเอาไว้สำนี้แหละครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า